ไปต่อกันที่หลักธรรมคำสอนของศาสนาคริสต์นะคะ โดยบาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุล วันนี้มีเรื่องราวหลักธรรมคำสอนของคริสตชนมาแบ่งปันกันเช่นเดิม ไปรับฟังกันเลยค่ะ
พระเจ้าสถิตกับท่าน สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้ขอใช้พระวาจาของพระเจ้าจากบันทึกของท่านนบุญยอน ในบทที่ 8 ข้อที่ 1 ถึง 11 มาหาข้อคิดกันนะครับ โดยท่านนบุญยอน ได้บันทึกไว้ว่า เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น พระองค์เสด็จไปในพระวิหารอีก ประชาชนเข้ามาห้อมล้อมพระองค์ พระองค์ประทับนั่ง แล้วทรงเริ่มสั่งสอน บรรดาธรรมจารย์และชาวฟาริสี นำหญิงคนหนึ่งเข้ามา หญิงคนนี้ถูกจับขณะร่วมประเวณี เขาให้นางยืนตรงกลางแล้วทูลถามพระองค์ว่า อาจารย์ หญิงคนนี้ถูกจับขณะล่วงประเวณี ในธรรมบัญญัติ โมเสสสั่งเราให้ทุ่มหินหญิงประเภทนี้จนตาย ส่วนท่านจะว่าอย่างไร เขาถามพระองค์เช่นนี้ เพื่อทดลองพระองค์หวังจะหาเหตุปรักปรำพระองค์ แต่พระเยซูเจ้าทรงก้มลงเอานิ้วพระหัตถ์ขีดเขียนที่พื้นดิน เมื่อคนเหล่านั้นยังทูลถามย้ำอยู่อีก พระองค์ทรงเงยพระพักตร์ขึ้นตรัสว่า ท่านผู้ใดไม่มีบาป จงเอาหินทุ่มนางเป็นคนแรกเถิด แล้วทรงก้มลงขีดเขียนบนพื้นดินต่อไป เมื่อคนเหล่านั้นได้ฟังดังนี้ ก็ค่อยๆทยอยออกไปทีละคน เริ่มจากคนอาวุโส จนเหลือแต่พระเยซูเจ้าตามลำพังกับหญิงคนนั้น ซึ่งยังคงยืนอยู่ที่เดิม พระเยซูเจ้าทรงเงยพระพักตร์ขึ้น ตรัสกับนางว่า นางเอ๋ย พวกนั้น ไปไหนหมด ไม่มีใครลงโทษท่านเลยหรือ หญิงคนนั้นทูลตอบว่า ไม่มีใครเลยพระเจ้าข้า พระเยซูเจ้าตรัสว่า เราก็ไม่ลงโทษท่านด้วย ไปเถิดและตั้งแต่นี้ไป อย่าทำบาปอีก ท่านผู้ฟังครับเราจะสังเกตได้ว่า บรรดาธรรมจารย์และชาวฟาริสี เป็นศัตรูที่ไร้น้ำใจ นั่นคือพวกเขาใช้ทุกสถานการณ์และทุกโอกาสที่เอื้ออำนวย เพื่อ กำจัด ทิ่มแทงและทำลายชื่อเสียง ของพระเยซูเจ้า เรื่องราวในพระวาจาตอนนี้สะท้อนให้เห็นความจริงนี้อย่างชัดเจน เป็นความจริงที่ว่า ตามธรรมบัญญัติของโมเสส หญิงที่ทำผิดประเวณีมีโทษถึงตาย อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่า ขณะที่ลากนางมาหาพระเยซูเจ้า บรรดาผู้นำศาสนาเหล่านี้ มีความสุขมีความยินดี บนกองทุกข์ของหญิงผู้น่าสงสาร ที่ถูกจับได้ขณะล่วงประเวณีคนนี้ พวกเขาใจดำและเจ้าเล่ห์ ที่พยายามใช้สภาพ ที่น่าสงสารของนางเพื่อวางกับดักพระเยซูเจ้า ใช้นางเป็นเครื่องมือเพื่อ กำจัดพระองค์ แต่พระเยซูเจ้า ไม่เพียงไม่ตกหลุมพรางของพวกเขาเท่านั้น พระองค์ยังทรงเผยแสดงให้เห็นท่าแท้ ของความชอบธรรมจอมปลอม และแฝงด้วยความหยิ่งจองหองของพวกเขาอีกด้วย ถ้าเราพิจารณาดูคำถามของพวกเขาที่ว่า อาจารย์หญิงคนนี้ถูกจับขณะล่วงประเวณี ในธรรมบัญญัติโมเสสสั่งเรา ให้ทุ่มหินหญิงประเภทนี้จนตาย ส่วนท่านจะว่าอย่างไร เราสามารถมองเห็นความเจ้าเล่ห์ของพวกเขาได้โดยไม่ยากนัก คำถามของพวกเขา ทำให้พระเยซูเจ้า ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ต่างจากการหนีเสือปะจระเข้ เพราะว่าไม่ว่าพระองค์จะทรงตอบอย่างไร พวกเขา สามารถ ใช้ คำตอบของพระองค์ ปรักปรำพระองค์ ถ้าพระองค์ทรงบอกว่าควรให้อภัย และปล่อยตัวหญิงที่ทำผิดประเวณีนี้ไป พวกเขาจะกล่าวหาพระองค์ทันทีว่า ไม่เคารพและท้าทาย ธรรมบัญญัติของโมเสส เป็นพวกเสรีนิยมแบบสุดโต่ง ที่ไม่ถือตามกฎระเบียบอันดีงามของบรรพบุรุษ แต่ถ้าพระองค์ ทรงเห็นดีกับการ ประหารชีวิตหญิงนั้น ด้วยการทุ่มหินจนตาย พวกเขา ก็จะประณามพระองค์ว่า เป็นคนชอบเสแสร้ง ปากอย่างใจอย่าง ดีแต่พูด เทศสอนเรื่องการให้อภัย แต่ตนเองไม่ยอมปฏิบัติตามคำเทศสอนนั้น นั่นคือตอบอย่างไร ผิด ทั้งสองคำตอบ ไม่มีใครรู้ถ้อยคำที่พระเยซูเจ้าทรงใช้นิ้วพระหัตถ์ขีดเขียนที่พื้นดิน ผู้บันทึกพระวาจาตอนนี้ ก็ ไม่ได้บันทึกว่าพระองค์เขียนอะไรที่พื้นดิน บางทีพระองค์อาจขีดเส้น โยงไปโยงมา เพื่อบอกเป็นในๆว่าพระองค์ไม่ทรงสนพระทัย ในสิ่งที่บรรดาผู้นำศาสนาเหล่านั้นอยากรู้ เพราะพระองค์ทรงทราบดีถึงจุดประสงค์ที่แท้จริง ของคำถามของพวกเขา แต่เมื่อพวกเขา ยังคงเซ้าซี้ ที่จะรู้คำตอบให้ได้ พระองค์ตรัสตอบด้วยคำพูด ที่พวกเขาไม่คาดคิดว่าจะได้ยินจากพระองค์ นั่นก็คือ ท่านผู้ใดไม่มีบาป จงเอาหินทุ่มนางเป็นคนแรกเถิด คำตอบของพระเยซูเจ้าคงสร้างความตกตะลึงให้พวกเขาไม่น้อย เหตุการณ์กลับตาลปัตร และภาระ ตกมาอยู่ที่พวกเขา แม้ว่าพวกเขาเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอกมากแค่ไหน แต่ก็ยังไม่กล้าพอที่จะ ทึกทักเอาเองว่า พวกเขาเป็นผู้บริสุทธิ์และปราศจากความผิดบกพร่องใดๆดังนั้นพวกเขาจึงค่อยๆทยอยออกไปทีละคน เริ่มจากคนอาวุโส จนเหลือแต่พระเยซูเจ้าตามลำพังกับหญิงคนนั้น ซึ่งยังคงยืนอยู่ที่เดิม คำตอบที่พระเยซูเจ้าทรงให้กับบรรดาผู้นำศาสนา ไม่ได้หมายความว่าพระองค์ทรงมองข้าม หรือเพิกเฉย ต่อบาปการผิดประเวณี หรือทึกทักเอาเองว่าการกระทำเช่นนี้ ไม่ได้เป็นสิ่งชั่วร้ายหรือเสียหายอะไร ประเด็นที่พระองค์ทรงต้องการชี้ ให้พวกเขาเห็นก็คือ พวกเขาไม่มีสิทธิ์ จะตัดสินหรือประณามเพื่อนมนุษย์ ทั้งนี้ก็เพราะพวกเขาก็มีความผิดบกพร่อง และเป็นคนบาปด้วยเหมือนกัน ยิ่งกว่านั้น พวกเขา ไม่รู้ สิ่งที่อยู่ในใจลึกๆของหญิงผู้น่าสงสารนั้น ในแง่หนึ่ง การกระทำของพระเยซูเจ้า สะท้อนให้เห็นว่า พระองค์ทรงเป็นผู้พิพากษาที่เปี่ยมด้วยความรักและเมตตาต่อคนบาป พระองค์ทรงปรารถนา ที่จะช่วยหญิงผู้น่าสงสารนั้น ให้หันหนีจากบาป พระองค์ทรงรู้ สิ่งที่อยู่ในใจของนาง และทรงเห็นประกาย ของความสำนึกผิดและเป็นทุกข์เสียใจ ดังนั้นพระองค์จึงทรงเพียงแนะนำหญิงผู้น่าสงสารนั้นว่าการกลับใจที่แท้จริง ควร เป็นอย่างไร นั่นคือ ไปเถิด และ ตั้งแต่นี้ไป อย่าทำบาปอีก ท่านผู้ฟังครับ สิ่งที่สามารถเรียนรู้จากพระวาจาตอนนี้ก็คือ เราต้องไม่พิพากษาตัดสินคนอื่น ด้วยท่าที ของการ ต้องลงโทษ เมื่อมีสิ่งไม่ดีและไม่ถูกต้องเกิดขึ้น เราควร แสดงจุดยืนของเราอย่างชัดเจนว่า ไม่เห็นด้วย กับการกระทำนั้น แต่ไม่ควรพิพากษาตัดสินคนที่กระทำ เช่นนั้น ผู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ขณะที่เราประณามบาป เราไม่ควรประณามคนบาปนั่นเอง ให้เป็นหน้าที่ของพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงรู้จักเขาดีกว่าเรา หรืออย่างน้อย ให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ และที่สำคัญก็คือ เราควรดีใจ ที่รู้ว่าผู้พิพากษาที่แท้จริงของเราคือพระเจ้า ไม่ใช่มนุษย์คนใดคนหนึ่ง พระเยซูเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า พระเจ้าทรงเข้าใจธรรมชาติที่อ่อนแอและเปราะบางของมนุษย์ และทรงพร้อมที่จะให้อภัยทุกคน ที่สำนึกผิด กลับใจ และหันมาพึ่งพระองค์ อย่างไรก็ตาม ความมั่นใจของเราในความรักและพระเมตตาของพระเจ้า ก็ต้องไม่ควรเป็นข้ออ้างที่ใช้เพื่อทำอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการ แต่ควรเป็นแรงผลักดัน ให้เราพยายามปรับปรุงตนให้ดีขึ้น สมกับที่พระองค์ทรงรักเรามาก จนทรงยอมส่งพระบุตรเพียงพระองค์เดียวของ พระองค์มาเพื่อไถ่บาปเรา บางครั้ง คนอื่นอาจต่อว่าเราอย่างถูกต้อง เพราะความผิดที่เราได้ทำ บางคนอาจดูเหมือนว่าดีใจหรือมีความสุขกับความทุกข์ใจของเราในขณะนั้น เมื่อเราทำความผิดจริง เราต้องกล้า ยอมรับความผิดนั้น อย่างไรก็ตามต้องไม่ลืมว่า พระเจ้าทรงเป็นผู้พิพากษาที่พร้อม จะแสดงความเมตตาต่อเราเสมอ ขอเพียง ให้เราสำนึกผิดและเป็นทุกข์กลับใจอย่างแท้จริง บางครั้งเราอาจถูกกล่าวหา หรือใส่ความอย่างผิดๆซึ่งทำให้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เจ็บปวดรวดร้าวใจ ถ้าเป็นเช่นนั้น สิ่งที่ควรทำเป็นอย่างยิ่งก็คือ หันมาพึ่งความช่วยเหลือจากพระเจ้า และไว้วางใจในพระฤทธานุภาพของพระองค์ พระเจ้าทรงเฝ้าดู และดูแลเราตลอดเวลา พระองค์ทรงรู้จักจิตใจของมนุษย์ทุกคนเป็นอย่างดี คนอื่นจะคิดเกี่ยวกับเราอย่างไรไม่สำคัญ ถ้าเราบริสุทธิ์และถูกต้อง พระเจ้า จะทรงอยู่ฝ่ายเราเสมอ นี่แหละครับเป็นกำลังใจให้กับเราและเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ประจำวันของเราอย่างดีทีเดียว ขอใช้เวลาวันนี้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ ขอพระเจ้าอวยพรท่านผู้ฟังทุกท่านเสมอเทอญ